ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงการสนทนาต่อนะครับ ผมอยากจะขอเชิญเราจะมีกระบวนการสนทนากันเล็กๆในกลุ่มของอาจารย์ก่อนนะครับ เชิญเลยครับสิ่งที่ได้ฟังจากเพื่อนๆครูทั้ง3คนนะครับ ได้เล่าเรื่องนะครับที่มาที่ไปของโครงที่โรงเรียนทำอะไรขึ้นมาแล้วเผชิญความท้าทายอะไรจะเตรียมตัวยังไงไปข้างหน้า ผมอยากให้นั่งล้อมวงคุยกันนิดครับสองสาม ขั้นนะครับล้อมวงคุยกันนิดนึง เรื่องที่เพื่อนเล่ามันมีอะไรน่าสนใจนะมันมีอะไรน่าสนใจมันสะกิดใจเราบ้างเชิญเลยครับล้อมวงคุยกันนิดนึงมีอะไรที่น่าสนใจ นะมีอะไรที่สะกิดใจเรานะครับ และมีอะไรที่เป็นคำถามที่เราอยากจะถาม
กันทลักษ์นะครับโรงเรียนบ้านประทาย จริงแล้วก็ไม่เชิงเป็นคำถาม แต่ผมมองว่ามันเป็นประเด็นปัญหาของ ระบบการศึกษาไทย คือ ในตัวหนึ่งนะคือยังไม่ค่อยมียังไม่หลากหลาย ในการที่จะเอาคนดีๆเข้าไปเรียนในสถาบันอุดมศึกษา คือก็ยังมีการสอบแข่งขัน การติวแล้วก็เอาคะแนนซึ่งมัน ดูแล้วเนี่ยเอาวิชาการเนี่ยนำหน้าเอาคะแนนอะไรสูงๆนำหน้าแล้วก็ไปกำหนดว่าจะต้องเรียนครูจะต้องได้เกรด3จริงๆแล้วคนที่เป็นครูดีๆที่มีจิตอาสานั้นบางครั้งบางทีเกรดเขาไม่ถึง เพราะว่าภาระหน้าที่เขาจะต้องดูแลพ่อแม่เขาจะต้องไปตลาดเขาจะต้องไปขายของคือสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเคยได้เปิดโอกาสให้เขาไหมนะครับนี่คือประเด็นหนึ่งนะครับอีกประเด็นที่ผมมอง คือคนที่เขียนกฎหมาย ตัวแบบที่ดีอยู่ในมหาลัยบางครั้งบางทีนะ เวลาพูดเวลาจาเวลาทำกับนักศึกษา คือบางทีก็เรา ก็ดูว่าลูกหลานเราไปเรียนนี่แล้วบางทีเรารับไม่ได้แต่ว่าเวลาครูประถมครูมัธยมต้องมีใบประกอบวิชาชีพ
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมันอยู่ในระดับใดครับ
อืม
เพราะว่าเวลาเข้ามาประเมินรอบ2รอบ3เนี่ยเขาเล่นตัวที่5ครับ
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าจัดการเรียนการสอนเนี่ยดีครับแต่ผลเสร็จเป็นยังไงครับแค่นี้ครับ
โอเคครับ
เรื่องของความเชื่อมั่นของ ชุมชนของสังคมที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเราเคยเจอปัญหา ตัวนี้มาเหมือนกันครับเพราะว่า กระแสของค่านิยมเนี่ยมันค่อนข้างจะแก้ยากเขาจะเห็นผลก็ต่อเมื่อลูกเขาหลานเขาเริ่มมีปัญหาครับหรือบอกไปตอนอนุบาลนี่มีความสุขมากครับ แต่พอเขาเริ่มมัธยมตอนนั้นปวดหัวแล้ว เขาก็ได้รับผลตัวนี้ของเขาก็เพิ่งกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ผมมองว่าก็คุยกับคณะคุณครู ในโรงเรียนเหมือนกันว่าสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือเราต้องทำตัวของเรานั้นให้เข้มแข็งให้มีความเชื่อมั่นให้ได้ว่าแล้วพอเขามองว่าที่เชียงขวัญเนี่ย ไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของเชียงขวัญนี่คืออะไร เราก็มาจับได้ตรงนี้บอกว่าถ้าพูดถึงเชียงขวัญต้องเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้เศรษฐกิจพอเพียงในนิยามและความหมายของคนทั่วไปหมายถึงปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ซึ่งเราบอกแปลงตัวนั้นไม่ใช่เราต้องมาสร้างอัตลักษณ์ที่ว่าต้องเป็นนักคิดทำอะไรต้องมีเหตุผล อะไรต่างๆที่เราเข้าใจถูกต้องนี่แหละครับปัญหามันก็คือคนอื่นเขาไม่เข้าใจแล้วเรามาใช้ตัวนี้แหละเป็นสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความเชื่อมั่น เราพยายามแก้ปัญหาที่มันเป็นอยู่นะครับถ้าเขามาพึ่งนี่เราอย่าปฏิเสธนะครับเราช่วยไปก่อนอันนี้คือหลักของผมนะครับของโรงเรียน แต่ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับว่ากว่าชุมชนเขาจะหันกลับมาตอนนี้ผมก็บอกว่ายังกลับมาไม่เยอะนะครับแต่มันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองช่วงย้อนหลังไปสัก3 ปีก็มาแค่ 3-4 คนตอนนี้ก็มา 5-6 คน 7 คนตอนนี้เริ่มมาเป็น 10 แล้วอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือความเชื่อมั่นแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปผมก็ไม่ได้ไปแข่งกับร้อยวิไลกับสตรีนะครับผมไม่ได้ไปแข่งใครแต่ว่าผมบอกว่าเราสร้างลูกๆของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ มาประเด็นที่2เลยนะครับที่เรื่องของ ผลสัมฤทธิ์เราจะประเมินรอบ3เนี่ย ผมก็ได้ข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่า ช่วงที่จะประเมินรอบ3แรกๆที่เขาประเมินที่กำหนดรอบ2มาครั้งที่2มาจะช่วงประเมินประมาณมกราถึงมิถุนา ปี55ตอนนั้นเราได้ค่าเฉลี่ย อยู่ที่ 8.07 นะครับเราก็ดีใจใหญ่เลยบอกว่า นี่ถ้าได้8ขึ้นไปเราผ่านเราขอประเมิน ติดต่อมาเลยเพราะเราอยากจะผ่าน นะครับ เพราะเราไม่มีรายชื่ออยู่ในเขตว่าเราจะต้องประเมินช่วงนี้ แต่เรารู้แล้วเอาคะแนนม.3 กับม.6 มาหาค่าเฉลี่ย2ปีย้อนหลังหาค่าเฉลี่ยให้ได้8ขึ้นไปใช่ไหมครับมาตรฐานที่5เราไม่ได้รับการประเมินในช่วงนั้นเราก็ ใจเสียเหมือนกันเพราะเอ๊ะเป็นยังไงพอเด็กมาสอบมีนาครับมีนา55นะครับสอบมีนา5เอาคะแนนม.3 กับม.6 ไปหาค่าเฉลี่ยเหมือนกันอีกปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ของเราจาก 8.07 มาเป็น 10.08 ครับอาจารย์ครับ เราก็เลยผ่านรอบ3เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราไม่ได้ทิ้งการเรียนครับแต่ว่าเรา เปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ให้เด็กได้ เป็น เรียกอะไร active learning มากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ในประเด็นมาตรฐานที่5ความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส เด็กที่ไปไหนไม่ได้ ก็มาอยู่กับเรา อันนี้คือนับว่าเป็นจุดอ่อนของเรานะคะ ทีนี้ เมื่อเรานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เด็กได้คิด ทีนี้ข้อสอบอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่คิดทั้งนั้นเลย อย่างเช่นภาษาไทยอย่างเงี้ย มันก็จะผ่านมันจะใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ เด็กๆได้ทำได้ผ่านกระบวนการคิดอย่างตรงนี้ ก็ทำให้เขาไปทำข้อสอบเนี่ย จะทำให้เขาได้ทำได้ดี ซึ่งผลออกมาเนี่ยโรงเรียนเราก็นับว่าเด็กก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล เด็กก็อาจจะมีจุดด้อยของเราจะเป็นตรงนี้แต่ว่าโรงเรียนเราก็อยู่ในระดับกลางๆไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ในระดับต่ำก็รักษาระดับเอาไว้ แต่เมื่อนักเรียน ที่จบป .6 ป.6 ก็จะมี22 คนเขาก็จะเรียนต่อม.1 20 คนอีก2 คนก็คือมีความด้านปัญหาด้านครอบครัวก็ไปบวชไปเรียนทางโรงเรียนปริยัติธรรมอันนี้ก็แค่นี้นะคะเขาก็ผู้ปกครองก็ให้ความเชื่อใจมั่นใจในมาตรฐานของเราก็เรียนต่อ20 คนม.1 ปีนี้แล้วก็นักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยไปสอบแข่งขันที่โรงเรียนมันจะมีโรงเรียนอันดับหนึ่งก็คือชัยภูมิภักดีชุมพลที่2ก็คือสตรีชัยภูมิเขาไปสอบ2 คนก็ได้โปรแกรมวิทย์คณิตทั้ง2 คนอันนี้ในเรื่องของมาตรฐานที่เราใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็ ครูก็อีกเหมือนกันว่า ท่านผอ.ก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงคือศักยภาพนะวิเคราะห์เลยว่าไอ้ตัวชี้วัดตัวไหนในข้อสอบโอเน็ตเนี่ยที่เราต้องตัดมันจะมีตัวชี้วัดว่าภาษาไทยตัวชี้วัดตัวนี้ตัวนี้เด็กทำไม่ได้แล้วก็ตอบโจทย์ได้ว่าเราจะเอาโครงการไหนกิจกรรมไหนมาเสริมให้เขาได้มีความสามารถให้เขาได้ เรียนรู้เพื่อที่จะเตรียมในปีหน้าก็เตรียมกันไว้แล้วค่ะมีโครงการต้นกล้าพัฒนาผู้เรียน
ครับ อืม
ก็มีการเข้าค่ายวิชาการผ่านไปก็จะมานี่คือ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนของเราค่ะ
ครับ เวลามันใกล้กับมันทุกทีแล้วครับ ไม่ทราบว่าทาง คุณเอ๋อกับคุณแดงมีคำถามอะไรจะเรียนถามอาจารย์ทั้งสามท่านไหม
เชียงขวัญเนี่ยขยายผลเยอะนะทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนสร้างความเข้มแข็งหัวใจในการที่จะดึงให้คนเขาเข้ามาศรัทธาหรือทำให้การขยายผลประสบความสำเร็จเนี่ย เราทำยังไงคะ
ว่ามีจุดเด่นอะไรผมก็จะตอบว่า เรามีเครือข่ายการเรียนรู้สู่ความพอเพียงมาก พอสมควรนะครับ วิธีการที่เราไปสร้าง ความรู้ความเข้าใจให้กับเพื่อนครูแต่ละโรงเรียนนะครับ จุดคลิกที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนใจของคุณครูของผู้บริหารก็คือ ขั้นแรกเลยก็คือเปลี่ยนความคิดเขาเนี่ยออกจาก ไร่นาสวนผสมให้ได้ก่อนนะครับขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองก็คือ มันมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันอย่างไรกับหลักสูตรแกนกลาง5แนว ที่ผมพูดเบื้องต้นว่ามันก็คือเรื่องของ KPA ในแผนการสอนของคุณครูนั่นเอง นะครับ แล้ว KPA เนี่ย มันมีอยู่3ตัวนี้แล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไปอยู่ส่วนไหนของใน3ตัว ก็บอกมันไปอยู่ที่ตัว P คือทักษะ นะครับ เดิมเราแค่เขียนแค่ KPA ทักษะคือฝึกปฏิบัติกระบวนการแต่ว่าตัวพอเพียงก็คือเอา3ห่วงไปวิเคราะห์ตัว P เท่านั้นเองว่าจะทำอะไรเหตุผลคืออะไรพอประมาณยังไงภูมิคุ้มกันคือยังไง เพราะเมื่อเราสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารกับคุณครูว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆแล้วก็คือวิถี ที่เราทำงานปกตินี่แหละ นะครับนี่คือประเด็นที่เราไปสร้างความเข้าใจและที่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือเราพาเรียนรู้จากตัวเองก่อนครับ พาเรียนรู้กับตัวแต่ละท่านเลยว่าในชีวิตจริงของท่านได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงไหม หลายคนก็มาคุยกันว่าใช้นะแต่ว่าผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่บอกว่ามันมาจากใจจริงๆก่อน เมื่อรู้และเข้าใจว่าอ๋อชีวิตของเราจริงๆก็ได้ใช้หลักพอเพียงอยู่แล้วต้องได้คำตอบนั้นนี้ก่อนถ้ายังไม่อ๋อผมจะไม่ไปต่อเลยครับ พอบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วจริงๆชีวิตเราก็ได้ใช้อยู่นะถ้าอ๋ออย่างนี้ไปขั้นที่สองนะครับตอนนี้ เศรษฐกิจพอเพียงกับงานของท่านที่ทำอยู่ณปัจจุบันนะท่านทำอะไรท่านเป็นผู้บริหาร แล้วเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวโยงเชื่อมโยงยังไงกับงานของท่านงานบริหารงานวางแผนงานวางระบบนะ ก่อนให้เขาเห็นให้ท่านเห็น คุณครูเหมือนกันครับงานของเราคือเรื่องของการวิเคราะห์หลักสูตรเรื่องออกแบบการเรียนการสอน แล้วมันเกี่ยวยังไงกับสามห่วงสองเงื่อนไข ก็ต้องมาอ๋อกับงานขั้นที่สองก่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือ กระบวนการที่ไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเพื่อนครูครับ ให้รู้เข้าใจว่าอ๋อชีวิตเราก็ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงอ๋องานของเราก็เกี่ยวโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับ มันมี คำถามของอาจารย์สมศักดิ์ที่ไม่สามารถตอบมาได้ง่ายๆนะแต่ว่าเป็นคำถามนี้เป็นคำถามที่ท้าทาย อย่างยิ่ง นะครับแล้วผมเองเนี่ยพอคุยกับ อาจารย์สามท่านผมคิดว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกมากๆแล้ว คิดว่าพวกเราเนี่ยจะเป็น กำลังสำคัญที่จะส่งต่อ การเปลี่ยนแปลงของระบบการศึกษาไทยในอนาคตหนึ่ง อยากให้ โรงเรียนมัธยม ขนาดเล็กๆไม่ต้องดังในจังหวัดเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ มีคุณภาพดี สำหรับเด็กผมว่านี่จะท้าทายมากเพราะผม ดูจากการที่อย่างที่บอกแล้วมีชีวิตอยู่ในต่างประเทศนานนะครับแล้วผมเห็นว่าคุณค่าของโรงเรียนคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนเล็กๆเนี่ย ไม่ต่างจากโรงเรียนใหญ่เลย นะครับอันนี้เป็นความท้าทายมากมันท้าทายตรงไหนล่ะเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคน โรงเรียนขนาดเล็กมันเกี่ยวข้องกับชุมชนเกี่ยวข้องกับการอะไรครับทำให้เด็กไม่ห่างจากพ่อแม่เด็กอยู่ใกล้พ่อแม่มีความอบอุ่นมีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็ ลดประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายที่ติดตามมารวมทั้งค่าใช้จ่ายเป็นเด็กใจแตกด้วยก็แล้วแต่ใช่ไหมครับถ้าเข้าไปอยู่ในโรงเรียนจังหวัด ผมคิดว่านี่เป็นความท้าทายและผมก็เห็นพวกน้องๆหลายคนที่เป็นเด็กที่ไม่เคยเข้ากรุงเทพแต่ว่าได้ทุนไปเยอรมันเลยแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสามารถเป็นครูที่ดีเป็นนักวิจัยที่ดีของคนเยอรมันที่ผมทำให้ผมมั่นใจ อันที่สองมาจากประสบการณ์ชีวิตจริงของผมครูคนแรกของผมชื่อครูเผือกผมไม่แน่ใจว่าแกไปจบครูมาจากไหนยังไงผมก็ไม่รู้ นะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าในห้องเรียนเนี่ยเป็นห้องแบบนี้นั่งพื้นเด็กนั่งพื้นกันหมดเลยนะครับมีกระดานสมัยผมยังมีกระดานชนวนอยู่นะป.1 กับป.2 มี กระดานอะไรครับกระดานดำของครูอยู่ข้างหนึ่งป.3 ป.4 อยู่ข้างหนึ่งแล้วครูก็จะแบ่ง <laughs> ในกระดานนี่ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนี่โจทย์ข้อนี่ครูป.3 นี่ครูป.4 แล้วครูเดี๋ยวครูเผือกก็สอนป.1 ป.2 เสร็จก็สอนป.3 ป.4 แล้วพวกเราก็เรียนหนังสือกันนี่เป็นครูเป็นโรงเรียนแรกในชีวิตของผมและผมก็ยังประทับใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ความเป็นครูมันอยู่ที่วิญญาณมันอยู่ที่ความรู้สึกของเด็กที่รู้สึกสนุกอบอุ่นแน่นอนมีบางครั้งครูเผือกแกก็ทำโทษญาติผมคนหนึ่งถูกทำโทษเพราะว่าเกเรในห้องเรียนครูเผือกก็เอาไปขังเลยขังในห้องมืดห้องมืดนั้นก็จะเก็บปลาย่งปลาย่างโน่นนี่นั่นเอาไว้นะครับ แล้วขังเพลินลืมไปตอนเที่ยง กว่าจะได้ออกมาไอ้นี่กินปลาย่างของเมียหมดแล้วตอนนั้นไม่กล้าขังเด็กในห้องอีกเลย <laughs> เราก็ยังหัวเราะกันอยู่แล้วก็ว่างๆนะครับพวกเราเรียนหนังสือพอเป็นครูเผือกก็จะพาเด็กที่เริ่มอ่านหนังสือได้เดินจาก ใกล้ซอยวัดสวนป่าเดินเข้าไปในเมืองอ้าวเธอสะกดสิว่ายังไงก็จะมีคลื่นตามป้ายใช่ไหมครับร้านโน้นร้านนี้ร้านนั้นอ้าวสะกดพร้อมๆกันเราก็จะเรียนแล้วก็กลับเข้ามาในครูเผือกทันสมัยมากนี่60 กว่าปีมาแล้ว นะครับมันยังประทับใจผมอยู่วิธีการเรียนการสอนแบบนั้นนะครับ นี่คือผมสิ่งที่บอกอะไรผมรู้สึกได้ชัดเจนว่าหัวใจของการ สำคัญที่สุดสำหรับเด็กคือครูรักเรา ครูใจเอาใจใส่นะครับวิญญาณของครูนี่คือผมคิดว่ามันเป็นประกายที่มีคุณค่าและมีความหมาย และอย่างผมอย่างที่บอกแล้วในอนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่น ว่าความรู้มันหากันได้หมด อยากรู้เรื่องอะไรที่ปลายนิ้วกดเข้าไปครับมันหาข้อมูลมันไหลเข้ามาคุณหมดเลยแต่สิ่งที่มันสร้างไม่ได้คือความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับผู้อื่น คนที่จะสำเร็จประสบความสำเร็จต่อไปในชีวิตคือคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี รู้จักที่จะเข้ากับคนโน้นคนนี้ทำงานเป็นทีมเก่ง เป็นผู้นำที่ดีได้คนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จไม่ใช่ตำรา นะครับไม่ใช่ตำราทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องสร้างมาจากอะไรครับกระบวนการ ที่เราเรียกว่า socialization กระบวนการทางสังคมที่อยู่ในโรงเรียนโรงเรียนกับชุมชนมนุษย์กับมนุษย์เรากับครอบครัวทั้งหลายตรงนี้แหละผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเพราะว่าครอบครัว ของเราต่อไปนี้ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่มันต้องมีอะไรทดแทนผมคิดว่าโรงเรียนน่าจะเป็นแหล่งของอะไรครับความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในหลายระดับแล้วชักชวนให้เด็กเหล่านี้มีพฤติกรรมที่จะมีชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีและมีความรับผิดชอบเพราะโลกแห่งอนาคตเนี่ยปัจเจกชนต้องรับผิดชอบตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ผมก็อยากจะ จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วตอนบ่ายเราก็จะมา คุยกันสนุกสนุกเราจะมาทำ share vision ของแต่โรงเรียนกันนะครับสิ่งที่ท่านได้ทำมาแล้วเป็นผลงานของท่านเนี่ยเราจะ มาดูกันมาแล้วจะมีกระบวนการสร้างแชร์เพราะอันนี้คือแรงระเบิดจากภายในของพวกเราทุกคนนะครับ